ผลิตภัณฑ์คอนกรีตใช้วัตถุดิบคุณภาพมองหาสัญลักษณ์ใช้ปูนเอสซีจี
การพัฒนาคุณภาพและบริการก็เป็นสิ่งที่เราหยุดนิ่งไม่ได้นะครับ บริษัทคอนกรีตไลน์เดิมทีก่อนหน้านั้นเนี่ยผมก็ทำงานในตำแหน่งวิศวกรก่อนที่จะดำเนินธุรกิจของตัวเองในนามคอนกรีตไลน์เราก็เลือกใช้ปูนของ SCG ตั้งแต่วันแรกที่เราประกอบธุรกิจ เนื่องจากว่าเราก็คุ้นเคยอยู่แล้ว แล้วเรามองออกว่าปูน SCG ซึ่งเป็นปูนซีเมนต์คุณภาพสูงเขาไว้ใจได้นะ ทาง SCG ก็ได้ให้เราเข้ามาสู่เครือข่ายของ Endorsedbrand ซึ่งเราก็ได้รับการรับรองให้ใช้สัญลักษณ์ใช้ปูน SCG ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้เราสามารถที่จะทำการตลาดได้ง่ายขึ้น การที่เราใช้ปูน SCG มายาวนาน คิดว่าเป็นสิ่งที่เราตัดสินใจได้ถูกต้องสามารถดำเนินธุรกิจในวงการนี้ได้อย่างยั่งยืน
ผลิตภัณฑ์คอนกรีตใช้วัตถุดิบคุณภาพมองหาสัญลักษณ์ใช้ปูนเอสซีจี